ลายเกล็ดงูอะค่ะ เกล็ดพญานาคเข้าไปทุกคนคือแบบลายล้อมแบบพูดแล้วก็ขนลุกอะขนลุกมาก
ถ้ำนาคาตรงไปนะคะ
อ้าวเหรอคะอุ๊ย อ๋อตรงไปใช่ไหมคะ
ไปเที่ยวถ้ำนาคาตรงไปนะคะ
ใช่ใช่ อ๋อขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณ สวัสดีค่ะ วันนี้มินช่อง Min Fourty channel นะคะ จะพาทุกคนมาเที่ยวถ้ำนาคา จากที่เมื่อวันก่อนคลิปก่อนนะคะ มินพาทุกคนมาลงที่อุดรใช่ไหม แล้วมินบอกว่าจะมาไหนกัน ทุกคนรู้เลยใช่ไหมคะ วันนี้มินพามาถ้ำนาคากันที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปีนเขาเพื่อไปถ้ำนาคากันนะคะ ทุกคนดูดิ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา 6:15 น.ค่ะ ใครที่ไม่ได้เตรียมเสบียงมานะคะ บริเวณทางเข้ามีขายค่ะ เราต้องมาจุดคัดกรองสุขภาพก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปยื่นที่เรา booking ไว้ที่แอป QQ อะค่ะ ให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันตัวตนค่ะ ใครที่จะไป ถ้ำนาคานะคะ มีแนะนำนะคะ ควรจะต้องมีไกด์ไปนะ ไปเองมินว่าไม่น่าได้ เพราะว่าคือจริงๆแล้วถามว่าเส้นทางที่จะไปอ่ะมีไหมตอนทางขึ้นน่ะมี ก็คือเราสามารถไปตามทางได้ แต่ว่าพอหลังจากทางลงอะค่ะ คือมันจะมีทางบรรจบกันตอนท้ายๆใช่ไหมคะ แต่ว่าไอ้ทางก่อนที่จะ ลงไปบรรจบกันตรงทางขึ้นนะคะ มันก็ต้องอ้อมนิดนึงเนี้ย คือถ้าไม่มีไกด์อะเราจะไม่รู้ลายทางเลยนะ ตอนแรกมันก็เดินสเปะสปะคิดว่าจะไปทางนี้ แต่พี่ที่เป็นไกด์พี่มนต์นะคะก็บอกไม่ใช่ค่ะน้องมีนต้องมาทางนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยบอกว่าไปเองไม่ได้ ทุกคนต้องมีไกด์จริงๆ เดี๋ยวเสียดายที่จะจ้างไกด์เลย หลังจากที่มินลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ มินก็เจอพี่ไกด์แล้วค่ะ พี่ไกด์ของมินชื่อพี่มนต์นะคะ แกจะเป็นคนนำทางแล้วก็ดูแลมินทั้งทริปนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงจุดแรกแล้วนะคะ จุดนี้เขาเรียกว่าหินรูปเต่าค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเป็นรูปเต่ายังไง แต่ดูฝั่งนี้ไม่เห็นนะ มันจะต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ การผจญภัยของเราจะเริ่มต้นแล้วนะคะ ถึงจุด A แล้วอะค่ะ นี่คือจุดแรกนะคะสำหรับทางขึ้นถ้ำนาคาค่ะ หลังจากที่ขึ้นมาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ ที่มีคนบอกว่าต้องเตรียมถุงมือมา มินบอกทุกคนเลยค่ะว่าเราต้องเตรียมถุงมือมาจริงๆค่ะ เพราะมันช่วยได้มากเลย สังเกตได้นะคะ จากระหว่างทางขึ้นที่มินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่จะเจอเชือกใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นราวบันไดไว้จับค่ะ มีถุงมือก็ช่วย save มือได้เยอะเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่กังวลเรื่องถุงมือนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ทางอุทยานนะคะ เขามีให้ซื้อค่ะ ราคาคู่ละ20 บาทเอง มินก็เดินผ่านจุดดีแล้วมาแล้วนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าทำไมเราต้องมีถุงมือมาด้วย เพราะมันมีเชือกที่เราต้องจับนี่แหละค่ะ เราเพิ่งเดินผ่านจุด E มานะคะ หลังจากที่ผ่านจุด E มา อุ๊ย มีน้องหมานำมาด้วยอ่ะ ก็ว่ามินเดินมาไกลแล้วนะ เพิ่งผ่านไป200 เมตรเองอะทุกคน เหนื่อยเลยแหละ จากจุด E มาจุด F นะคะ ดีหน่อยค่ะ ไม่ใช่เป็นทางปีนบันไดขึ้นมาเหมือนจุดแรกๆอะค่ะ แต่ไกด์ยังบอกว่ายังมีทางปีนบันไดอีกเยอะเลยนะคะ นี่แค่ช่วงให้เราได้พักหายเหนื่อย สำหรับจุดนี้นะคะ ก็คือจุดหินเห็ดค่ะ เห็นเป็นรูปเห็ดเลยไหมน่ะ เหมือนเนาะ ที่เห็นข้างหน้านะคะ อยู่ซ้ายมือนะคะ เขาเรียกว่าหินหน้าหนุมานค่ะ ทุกคนสังเกตไหม คล้ายไหมล่ะ ก็คล้ายอยู่นะ ช่องนี้นะคะ เขาเรียกว่าช่องหินหนีบ จะหนีบเราแล้วเห็นไหม คนตัวใหญ่เข้าไม่ได้นะ นี่ไงทุกคน ความเหนื่อยเราจะกลับมาอีกแล้ว เราจะต้องปีนขึ้นบันไดกันอีกแล้วค่ะ ชันด้วยนะ ดูสิ มินก็มาถึงจุด H แล้ว แต่ยังอีกไกลนะคะ ยังมีอีกหลายจุดค่ะ เราเหลือระยะทางไปถ้ำนาคาอีก 400 เมตรเท่านั้นเองค่ะทุกคน อีกนิดเดียว ระหว่างทางก่อนถึงถ้ำนาคานะคะ นี่ค่ะทุกคน นี่คือเศียรที่3นะคะ ทุกคนดูสิคะ เหมือนมากไหมล่ะ เหมือนงูเลยเนาะ เหมือนจริงๆ ในจุดเศียรที่3เนี่ยสุดๆมาก อยู่ระหว่างทางเลยค่ะ เขาเพิ่งค้นพบกันได้ไม่นานนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ทางพี่มนต์ก็บอกว่าเป็นเศียรบริวารค่ะ เรายังต้องไปต่อกันนะคะ ยังต้องดึงเชือกกันต่อค่ะ ใกล้ความจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ อีก 200 เมตรค่ะ ระหว่างทางที่จะไปถ้ำนะคะ มินจะบอกว่าวิวดีมาก อากาศก็ดีมากด้วยค่ะ มันทำให้มินเดินได้เพลินๆเรื่อยๆแหละค่ะ ไม่ได้ร้อนอะไรมากด้วย นี่ค่ะ ใกล้ถึงความจริงแล้ว อันไหนคือทางเข้าถ้ำ อ๋อ นี่คือถึงทางเข้าถ้ำแล้วนะคะ
หัวข้อห้าม
16 ข้อห้าม
ไม่ปกติก็จะไม่มีผู้นำเที่ยวเรามาด้วย ก็ต้องไม่ได้
อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวลงไปนะคะ เดี๋ยวรอคน เราก็ค่อยๆลงนะคะ เดี๋ยวเข่าเสื่อม เวลาลงก็เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ระวัง นี่มันเป็นรอยเกล็ดอย่างนี้หรอ
เราได้ถ่ายรูปกับ
ยังเลย
แล้วค่อย ให้น้องมินส่งให้พี่ ได้ค่ะเดี๋ยวส่งให้มินนี่
ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะมินก็มาถึงบริเวณปากถ้ำนาคาแล้วนะคะ ระหว่างหินข้างทางเนี่ย ถ้าทุกคนสังเกตได้เนี่ย เริ่มเหมือนเกล็ดแล้วนะ เนี่ยเริ่มเหมือนเกล็ดไปเรื่อยๆแล้วทุกคน ขนลุก พูดแล้วก็เห็นแล้วขนลุกเนี่ยเห็นเริ่มเป็นเกล็ดแล้วอะเดี๋ยวเข้าไปลึกๆแล้วพี่ไกด์บอกว่าพี่มนต์นะคะ ที่เป็นไกด์ให้มินบอกว่าจะเริ่มห้ามสัมผัสแล้วนะ เริ่มจะจับไม่ได้แล้วนะคะ ต้องอนุรักษ์เอาไว้ ไปค่ะ
อันนี้ข้อห้ามนะครับ
นี่นะคะ ก็จะเป็นส่วนบริเวณลำตัวอ๋อต้องเข้าไปข้างในแล้วก็ถ่ายออกมาแล้วเดี๋ยวก็จะถ่ายภาพนิ่ง
พี่ลงไปก่อนไหม พี่ลงไปก่อนลูก ไปยืนตรงนู้นนะครับหันหน้ามาครับผมเนาะแต่มือถือให้นะ
เอากล้องออกมาเดี๋ยวคุณถ่ายออกมาให้ฟังข้างใน หลังจากที่เราไปไหว้เศียรที่3เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เดินทางต่อไปอีกหน่อยนึงเนาะ ก็ไม่ได้ไกลมาก ก็ไปเศียรที่1ค่ะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของภูลังกามากถ้ำนาคานะคะ
นี่แหละที่โน่นเนี่ยผมบอกผมเขียน
ก่อนที่เราจะไปถึงเศียรนาคาที่1นะคะ เราจะต้องผ่านหินหัวใจนาคาก่อนค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ เขาเชื่อว่าเป็นทางเข้าของเมืองลับแลค่ะ
คนดูดิ เหมือนเกล็ดงูมากเลยอ่ะ
ได้ครับ
เนี่ย
ใช่นะครับพี่
เหมือนมาก
รูปเดียวก็น่าไป นะครับให้ พี่เขาถ่ายก่อนนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็แวะพักเบรก กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันต่อค่ะ ไปที่ถ้ำหลวงปู่วังนะคะ นักท่องเที่ยวเริ่มมากันเยอะแล้วนะ ไปค่ะทุกคน ทุกคนเห็นพื้นไหมคะ พื้นก็เหมือนลายเกล็ดงูตลอดทางเลยอะ
ยิ่งเข้าไปใกล้กับเศียรนาคาที่1นะคะ
หินอะ
ทางเดินนะคะ ที่เราเดินไปนะคะ ที่เป็นหินเนาะ ส่วนใหญ่อะที่มินมองเห็นนะคะ ก็จะเหมือนเกล็ดงูตลอดเลยอะค่ะ
เนี่ย
เพราะดูแล้ว
อ๋อ ตรงนั้นบึงโขงหลงใช่ไหมคะพี่มนต์ อ๋อเดี๋ยวเราต้องเดินไปตรงนู้นเนาะ
ใช่ค่ะ นั่นคือเจดีย์ปู่เสา
เราก็ต้องเดินเลาะๆเนี่ยค่ะ
บริเวณตรงนี้นะคะ เป็นจุดชมวิว ซึ่งสามารถมองเห็นบึงโขงหลงได้เลยนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าอยากเห็นชัดกว่านี้นะคะ เราต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ
เพราะตอนผมเรียนมหาลัยผมอยู่กลุ่มอนุรักษ์ไง แล้วผมใช้เทคนิคนิดหน่อย
นี่ค่ะ <coughs> เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเดินขึ้นไปตรงทางนี้นะคะ ก็จะเห็นเหมือนเป็นลายเกล็ดชัดมากดูดิ เหมือนลายเกล็ดงูพาดผ่านเลยอะ เป็นลานไปเลยค่ะ นี่ มินว่าเราก็น่าจะเดินไปได้ประมาณสัก200 เมตรแล้วนะ เพราะเรา เห็นเจดีย์อยู่ไกลๆแล้วอะค่ะ
หรือเขาเรียกว่าสะดือภูลังกา มันจะมีบ่อตรงนี้ แล้วก็อยู่ข้างล่างบ่อหนึ่ง ถ้าบ่ออย่างนี้จะมีที่3ที่คือ ภูลังกา สปป.ลาว แล้วก็คำชะโนด
แต่น้ำมันก็ไม่แห้งใช่ไหมพี่มนต์ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ
มันก็แห้งค่ะ พอถึงหน้าแล้งจริงๆก็แห้ง แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่ก็มีอยู่ แต่ก็ ต้องลงไปเรื่อย ใช่ 3 เมตรค่ะ แต่ตอนที่
น่าจะมีตาน้ำข้างล่างหรือว่า นู่นใกล้จะถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวน้องมินเดินไปชมวิวตรงนั้นเลยค่ะ จะมี3พระธาตุ พระธาตุเจดีย์กองข้าวศรีบุญนาง พระธาตุปู่วัง แล้วก็พระธาตุปู่เสา จุดตรงนั้นคือจุดตรงกลาง ตรงที่มีพระพุทธรูปใช่
ตรงนี้พี่พุทธรูปใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้นะคะก็จะเป็น center เจดีย์หลวงปู่วัง อ๋อจริงด้วย ตรงนี้ แล้วก็มีฝั่งนี้ เจดีย์อีกอันหนึ่ง ใช่ใช่ใช่อย่างที่พี่มนต์บอกจริงด้วย
ถ้าเราไม่อยากขึ้นไม่อยากไปเราไหว้ตรงนี้ได้เลยสามพระธาตุทีเดียวพร้อมกัน
หนูเห็นสองพระธาตุเอง
โอ้สามพระธาตุเลยสองเอาน้อง
อ๋อ
สามพระธาตุ
ที่เห็นไกลๆนั่นคือพระธาตุอะไรนะคะ
ที่เห็นทางโน้นคือเจดีย์ปู่เสา
อันนี้คือเจดีย์ปู่เสา
ใช่ค่ะ
และอันนี้คือ
เจดีย์ปู่วัง
เจดีย์ปู่วัง
เจดีย์กองข้าวศรีบุญนำ
ที่อยู่ตรงนั้นคือ
เราต้องขึ้นอีกทางนึง
แต่ก็ไปอยู่ในภูลังกาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้ววันนี้มินก็จะมาไหว้ตรงนี้ พี่มนต์บอกว่า เป็น center เราไหว้ตรง center ก็พอค่ะ
หลังจากเราไหว้เจดีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินทางกันต่อค่ะ
พี่มนต์ มินแนะนำว่า เราก็กำลังจะ เดินทาง ไปที่ หัวนาคาหัวที่หนึ่งนะคะ เป็นจุดที่มินอยากจะไปไหว้ที่สุดที่นั่นแหละ อากาศดีจังเลยอะ อากาศดีมากเลยอะ แต่แดดแรงไปหน่อย ต้องเตรียมตัวมาให้ดีนะคะ แล้วก็เดินเรื่อยๆ ชิวๆ สบายๆ ตรงนี้คือ อ๋อ ตรงนี้นะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะ ตอนนี้นะคะ มินก็มาถึงบริเวณ ที่อีก 50 เมตรนะคะ จะถึงเศียร ที่หนึ่งนะ ต้องถอดรองเท้า โอ๊ย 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 หัวสูงทุกคนระวังหัวด้วยนะ เมื่อกี้มินหัวโมงไปหน่อยนึงละ ก็จะมีพระให้กราบไหว้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงบริเวณ เศียรที่1แล้วล่ะ แต่ว่าต้องรอคิวนะคะ เราก็รอชมบรรยากาศไปก่อน
มินก็มาถึงเศียรนาคาที่1จนได้แล้วนะคะทุกคน จะบอกว่ายิ่งใหญ่งดงามและดูขลังมาก เหมือนในภาพที่เห็นจากคนอื่นถ่ายๆกันมาเลยอะค่ะ หลังจากที่เราไหว้เศียรนาคาที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มินก็เดินทางกลับแล้วค่ะ เราก็เดินลงเขาตามทางเดินที่เขาแจ้งไว้เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะมินก็ลงมาจากถ้ำนาคาแล้วนะคะ ก็มินขึ้นประมาณ 6:30 กว่าๆเนาะแล้วก็ลงมาก็ประมาณสัก 10:30 น่าจะได้ค่ะ ใช้เวลาไม่ได้นานมากอะไรเงี้ย ก็ดีนะ คนไม่ค่อยเยอะด้วย แล้วตอนนี้ก็ ใกล้เที่ยงแล้วค่ะ มินก็เลยมาหาข้าวทาน
ที่รอขึ้นเครื่องนะคะ มินก็จะมาพูดถึงความรู้สึกตอนที่ไปถ้ำนาคามาเนาะ คือตอนแรกมินก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะคะ คือมินจะบอกทุกคนว่าถ้าใครจะไปถ้ำนาคานะ จริงๆแล้วมินสำหรับมินคิดว่าทุกคนไปได้นะคะ เพราะว่าตอนที่มินไปเนี่ยก็เห็นก็มีคุณพี่ที่แบบน่าจะประมาณอายุสัก50กว่า60ที่มินเห็นที่จะไปขึ้นถ้ำนาคาก็มีหลายกลุ่มเหมือนกันนะคะ ก็เห็นเขาค่อยๆขึ้นไป แต่สิ่งหนึ่งที่มินอะ <coughs> อยากจะแนะนำทุกคนเลยนะคะ อย่างแรกก็คือ1การเตรียมตัว คือคำว่าการเตรียมตัวของมินเนี่ยคือก่อนที่เราสมมติว่าใครจองคิวได้เนาะ แล้วก็จะไปสมมติว่าเหลือเวลาอีกสักเดือนนึง2เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไปใช่ไหมคะ ง่ายๆมากเลยทุกคน เตรียมตัวออกกำลังกายบ้าง จากคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย มินก็แนะนำเริ่มง่ายๆก็คือเริ่มจากการเดินก่อน ใช้เวลาประมาณสักวันละ10นาที 15นาทีก็ค่อยขยับเวลาขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีการแบบ weight training ตัวเองเล็กๆ ก็คืออาจจะมีการ squat บ้าง เพราะว่าเวลาขึ้นถ้ำภูคาใช่ไหมคะ ด้วยความที่มันชันมากอย่างเงี้ย ก็เลยจะต้องใช้แรงนิดนึง ใช้แรงกำลังขาค่อนข้างจะเยอะ ฉะนั้นการที่จะ squat อะมินก็ว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มินไปมาเนี่ยมินใช้เวลาเดินอะประมาณแค่3ชั่วโมงเองนะ ไม่ได้เยอะอะไรมากเลยอะคือตอนที่ขาลงมาใช่ไหมคะ มีคนทักเสร็จแล้วหรอ เสร็จแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย ทำไมลงไวจังอะไรอย่างเงี้ย หน้าตามินก็ยังสดชื่นปากแดงลงมาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเนี้ยผ่านมาแล้ว1วัน2วันอะไรเงี้ย ถามว่ามินปวดขาอะไรไหม ไม่ได้ปวดขานะ แต่อาจจะมีตึงตรงช่วงน่องเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ใช้ชีวิต ลำบากอะไรอะไรเงี้ย แล้วก็เสื้อผ้า จริงๆเสื้อผ้าก็สำคัญนะการเตรียมตัวนะคะ กางเกงมินแนะนำว่าให้ใส่เป็นกางเกงขายาว แต่อย่าลุ่มล่าม ที่เห็นหลายคนเขาใส่เหมือนกางเกงเลกกิ้งอะไรเงี้ยมินก็ว่าดีนะ ใส่เป็นเลกกิ้งก็ได้ แล้วอาจจะใส่เสื้อยืดไปด้วยก็ได้นะคะ ที่ต้องเตรียมไปนะ รวมถึงข้างบนพอไปถึงบนยอดเนี้ยจะค่อนข้างร้อนนิดนึง มินก็แนะนำให้ทุกคนแบบหาที่ปลอกแขนสวมไปก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็หมวก หรือจริงๆแล้วถ้าใครแบบทนร้อนได้ไม่ต้องมีหมวกก็ได้นะ แต่มินว่าเตรียมไปเผื่อก็ได้ค่ะอะไรเงี้ย เพราะมันค่อนข้างจะแรงแดดจะแรงนิดนึงสำหรับคลิปถ้ำนาคานะคะมินก็ขอมาปิดจบในวันสุดท้ายนะคะ จริงๆแล้วมินอาจจะมี2คลิปด้วยกันนะคะสำหรับไปถ้ำนาคา ก็คือมินอะเอาคลิปที่ไปขึ้นถ้ำนาคามาลงก่อน แต่คลิปเริ่มต้นนะคะ ที่เริ่มจากกรุงเทพแล้วไปถ้ำนาคาแล้วก็กลับอะค่ะว่ามินไปลงเครื่องที่ไหนอะเป็นคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะมินก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็จะลืมบอกไปทุกคน ตอนนี้มินมีเพจใน Facebook นะคะ ชื่อช่อง Min Fourty channel ค่ะ มินจะคอยอัปเดตว่ามินไปทำอะไรในแต่ละวันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้ชมกัน ก็อย่าลืมไปกดติดตาม follow ให้มินด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย เจอกันใหม่นะคะ